เป็นคำถามที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองน่าจะต้องมีคำตอบเมื่อบ่อนการพนันที่ใช้สถานที่ของสนามฟุตบอลย่านดอนเมือง ซึ่งเฉพาะในปีนี้โดนจับไปแล้วถึง 3 รอบรวมกับรอบเมื่อคืนนี้ก็คือรอบที่ 4 ของปี แต่ยิ่งจับก็ยิ่งโต มีนักพนันเข้าไปเล่นกว่า 200 ชีวิต เงินหมุนเวียนต่อเดือนมากกว่า 300-400 ล้านบาท ที่สำคัญตอนนี้แทบจะเรียกว่ากลายเป็น Entertainment Complex ไปเลยทีเดียว เพราะว่ามีประตูเหล็กขนาดใหญ่ปิดไว้ด้านนอก มีห้องให้เล่นการพนันแบบครบวงจรถึง 5 ห้อง รวมทั้งยังมีตลาดนัดที่เอาไว้คอยขายอาหารขายเครื่องดื่ม บริการนักพนันที่เข้ามาใช้บริการอีกด้วย เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบเงินสดประมาณ 1 ล้านกว่าบาททั้งธนบัตรและเหรียญ สมุดบัญชีธนาคารรวม 17 เล่มมีเจ้าของเป็นคนเดียวกันทั้งหมดมีเงินเดินบัญชีตั้งแต่หลักแสนไปถึงหลัก 10 ล้าน ทั้งนี้ยังพบสลิปเงินฝากในวันเดียวกันที่รวมแล้วเกือบ 4 ล้านบาท ก็คงต้องถามว่าจากเพียงการลักลอบเล่นภายในสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจนกลายเป็นอาคารสถานที่ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นหรือไม่ เพราะไม่เฉพาะแค่ปีนี้ที่จับไปแล้ว 4 ครั้ง แต่ในรอบหลายปีที่ผ่านมาบ่อนแห่งนี้ถูกจับไปแล้วกว่า 20 ครั้ง ต้องบอกว่ายิ่งจับยิ่งโต ล่าสุดก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาที่สุดคลาสสิกอีกครั้ง คือมีการสั่งเด้งห้าเสือสน.ดอนเมืองเข้ากรุไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเด้งกันอีกกี่รอบบ่อนดอนเมืองถึงจะถูกปิดลงได้อย่างถาวร